กับพื้นตาเนี่ยแต่อี
สวัสดีค่ะ
อีน้องนุ่น
วันนี้อยู่กับเราช่องพังลำดวนนะคะ วันนี้ Happy Birthday นะคะ คุณพ่อคำนะคะ จากสหรัฐอเมริกานะคะ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ กับคุณพ่อคำแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้ เลี้ยงผลไม้หวานๆบุฟเฟ่ต์นะคะ แล้วก็มีสับปะรดด้วยนะคะให้
ไอ้ก็น่าเยอะไอ้ตรงจังหวะนะเจียงน้ำเปลือ
ทั้ง 23 เชือกนะที่หมู่บ้านชาวเขาพัทยานะคะ แม่แม่จ๋าโอ้โหผลไม้แบบเยอะมากเลยนะคะ น้องช้างน่าจะแบบ โหตอนนี้ก็ยังแบบทานกันไม่หมดเลยนะคะ น้องนุ่นนะคะน้องนุ่นนะคะพี่บุญจันทร์นะคะสาวน้อยนะคะ
หน้าตา ตามุดไปแน่ตา
แล้วก็ลำดวนลำดวนของเรานะคะลำดวนของเรานะก็ปลาส้มโอนะคะยายบุญหลาย
หน้ากล้องเลยจูหน้ากล้องนะเฮ้ย หน้าเวทีเลยจี้
กุ๊กกิ๊กโอ้โหกุ๊กกิ๊กสวยนะคะสวยวันนี้สวยนะ
ยาย
แต่งตัวสวยๆเลยนะคะ มา
เร็วมาจะจับเรียก
อ้ายมาข้างหลังมาข้างหลัง
มาดิได้กันก็
มาข้างหลังนี้ก็คือยายสีไพรนะคะ สายช้าสายสโลมาแล้วนะคะ คุณยายนะคะ มาข้างหน้าเลยมาหลังมาข้างหน้าเลยนะคะ เออโอ้ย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 หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วยายบอกหิวแล้วหิวแล้ว เออ จะกินอ๋อจะกินเค้กหรือเปล่า ยายจะลอยกินเค้กหรือเปล่า
เพลงคนหนึ่ง มาไปลองเพลงให้แน่
นะ จากต่อจากกุ๊กกิ๊กนะคะ แต่งตัวสวยแล้วก็ บารมีนะคะยายคำสร้อยป้าทับทิมนะคะ ใบเฟิร์นนะคะ รุ่งเรืองนะคะยายละมุนน้องแป้ง ยายคำแก้วนะคะ สีนวลนะคะพูนซับตุ้ยนุ้ยนะคะ ใบบุญแล้วก็ใส่โบสวยๆคุณยายคำวงนะคะ อยู่ปิดซอยปิดท้ายสุดนะคะ คุณยายปิดซอยนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ คุณพ่อคำจ๋านะคะขอบพระคุณพ่อคำมากๆนะคะ ที่เมตตานะคะ พี่น้องชาวช้างนะคะเลี้ยงผลไม้น้องช้างทั้ง22เชือกนะคะ คุณพ่อจ๋าค่ะขอบคุณคุณพ่อมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคุณพ่อปีนี้
เนี่ยอ๋อคือมันแล้ว
คุณพ่ออายุกี่ปีนะคะ 20ให้หนูด้วยนะ 54ไหมคะพ่อใช่ไหมคะ54ไหมคะถ้าหนูจำไม่ผิด
บอกเลยบอ
มา3 ปีแล้ว
ที่ว่า
มาแจกซอง
ซอง
ยายนุชแจกซองจุ้ง
ช่อง
บอกก่อนเด้อบอกเขานำเด้อ
เดินอะไรครับ
เตน้องยงเด้อ
เดี๋ยวเขา
เตน้องยงเด้อซองอาจจะเป็นซองชื่อ ซองชื่อยงเด้อต่างกันก็ต่างย่อย
ขอเที่ยงขอเที่ยงบีขอเที่ยงเจ๊
ครับครับตั้งไงนะจิเล็กสตางค์ยอง
ขอเที่ยงไอ้เจ๊ขอเที่ยงเลย
วันนี้ว่ากันพิธี
อันนี้จะเป็น
บอกชื่อเขาคุณ
กำลัง
อ้าวสีไพร
แม่บอกคุณพ่อ เสียวซองโมตา
สีไพร
เล็กน้อยๆจากคุณพ่อแล้วก็คุณแม่คำนะคะ
คุณ
ปละ
เขา
พ่อจะ
ละบัตอนกอกเด้อ
เรียกว่าอะไร
เป็น
เป็น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตั้งคุณคน
ขวัญกำลังใจ
คำตอบแทนเนาะนะคะ
นอกจากผลไม้นะคะ แล้วก็ ต้นสับปะรดแล้วนะคะก็ยังมีนะคะ
ยายนุชกันจองตอนให้เนื้อละ
นะกล้อง
เน่กลางของเน่
ของขวัญนะคะของขวัญให้กับ
กันต้นเอาตอนให้เนื้อ
เนาะโตมาเพิ่ม
พ่อควานด้วยนะคะของขวัญเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
ให้กับยายบุญชิด
เพิ่ม
ทั้งทุกๆเชือกเลยนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณพ่อคำแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ
หรือใครเป็นคู่ก็เอามาเอาเลยก็ได้ถ้าใครเป็นคู่อ่ะ เข้าใจบ่
อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ กับ คุณพ่อคำนะคะ แล้วก็คุณแม่บอนนี่ด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า
แล้วกล้วยมันเยอะไงกล้วยมันอยู่ข้างล่าง
โอ้เยอะมากนะนี่มองดู เหมือน ตอนแรกคิดว่าจะไม่เยอะนะ ผลไม้อ่ะ
อุ้ยเยอะกล้วยเยอะกล้วยเต็มบ้าน
เยอะมากแบบ ดูกินขนาดนี้ยังกินแบบกินไม่หมดเลยอ่ะ ดูยายน้ำลายไหล <laughs> ยายน้ำลายแตก
ยายกินด้วยน้ำลายไหลด้วย
<laughs> ยายสร้อยเขารีบกินเกินไปหรือเปล่านะน้ำลายไหลไปดูโอ้น้ำลายย้อย น้ำลายย้อยน้ำเล่าเลยแบบนี้
นั่นนั่น
ไหลมันไป ยายสวัสดีสวย
ดีสวย
<laughs> เอามีแอบอยู่ตรงนั้น <laughs> ทางนี้หนาวบอเบียดกันอยู่ <laughs> ทางนี้คือส่งหนาว <laughs>
ช้างงากับ อะไรนะของปลา ก็ตาล่างเลย ก็นุ่งยังไงน้องตายกับช้างงาแล้วก็พาไปดูช้างงาด้วยล่ะ
ไปวะเอาผลไม้ไปบ่ล่ะ
ผลไม้เขาจัดไปแล้วนะนี่
ดีเด้เอาผลไม้ไหน
ผลไม้ที่นั่นเทรที่เรียกจัดไปแล้ว
เจ๊
อันนี้ช้างงานะคะเอ้า
อันนี้ของพี่พายแก้ว
เดี๋ยวพาคุณพ่อไปดูพ่อพายด้วย
พี่
พี่เป้หนึ่งบอกกล่องไหนไอ้ที่หนึ่งบอก
พายแก้วเดี๋ยวพี่พายแก้วตื่น เดี๋ยวตื่นสาวๆ เอากล้วยไปไหมนี่หรือว่าจัดแบ่งไว้ให้แล้ว ช้างงาอ๋อแบ่งไว้ให้เขาแล้ว
แบ่งไว้แล้วไงนั่นแหละ
เขาไม่ให้กินนี้เอาคนไปเบิดแล้วคนมาเบิ่ง
อีกรวยใส่แต่อีนางงามเด้ออ๋อ
อีกหนึ่งเชือกนะคะ ก็เป็น
คุณพ่อ
พี่พายแก้วนะคะ
เดินเชือกนี้นะคะพ่อพลายแก้วนะคะพ่อพลายแก้วต่างๆนะคะ <laughs> คุณพ่อพลายแก้วต่างๆนะคะคุณพ่อ
พายแก้วต่างๆ อันนี้ไม่ออกไปเจอสาวๆ เดี๋ยวว้าวุ่นหวั่นไหว <laughs> เอาไปเจอสาวๆไม่ได้เดี๋ยวว้าวุ่น
ออกไปเจอสาวๆเดี๋ยวว้าวุ่น
เดี๋ยวสาวๆกรี๊ด
เดี๋ยวสาวๆกรี๊ดยุ่งเลย เดี๋ยว23สาวแย่งหนึ่งหนุ่ม
คุณพ่อบอก happy มากนะคะ เซอร์ไพรส์มากๆเลยใช่ไหมคะคุณพ่อ <laughs> Special Happy birthday today Happy birthday today คุณพ่อบอก
เห็นงานได้2 มื้อ
<laughs> ทำงานได้ 2 วัน
ย่อยอีกแล้วบ่นี่
ไลฟ์อีกแล
ไล่อีก้แล้ว
วนะคะ
หลังปีใหม่นู่นแหละน่าจะ หาย ประมาณ
ตกยาวมา4 เดือนกว่า แล้วก็ไปทำงานได้2 วันหายแล้วนะคะตอนนั้นหายแล้ว ไปทำงานได้2 วันก็กลับมาตกงานอีกแล้วนะคะพ่อพายของเรา
<laughs>
หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อของปางนะคะ เพราะมีเชือกเดียวก็เลยหล่อที่สุดนะคะคุณพ่อ
<laughs> รอสุดในปาง
หล่อสุดในปาง เพราะมีเชือกเดียวนะคะคุณ
มีเช็คเดียว
มีเชือกเดียว
พ่อจ๋า เนี่ยน้องช้างโอ้ยังกินกันอยู่เลยเพราะว่าผลไม้
ค่ะก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ กับคุณพ่อคำนะคะ แล้วก็คุณแม่บอนนี่ด้วยนะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีสุขภาพพลานามัยร่างกายที่แข็งแรงนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ เมตตาน้องช้างมาเท่าไหร่ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ได้กลับไปตอบแทนพระคุณนะคะ เป็นร้อยเป็นพันเท่านะคะรวยๆเฮงๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สาวสวยสาวสวย
นอนตรงที่มือ
ก็ได้กับผู้